มาทำสปาค่ะ มาอบตัวขัดตัว วันนี้จัดเต็ม 90 นาทีโปรแกรมแพ็กเกจ B ไม่แพงเราต้องดูแลตัวเอง เรามาดูแลตัวเอง นานๆมาทีความจริงอยากมาบ่อย แต่ไม่มีเวลา วันนี้มีเวลาก็ต้องมาจัดนิดนึงนะคะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ เสร็จแล้วทำสปาเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ใช้เวลา 90 นาทีก็คือทั้งอบขัดนวดก็โอเคสบายตัวแล้วนะคะนี่เรามาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ สาวๆ โอเค วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ ให้ตัวเองให้ตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ สาวๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย